มาดูเด็กๆทำงานกันนะครับ มาดูเด็กๆทำงานกันนะครับ นี่ทำใบไม้นะครับ นี่ทำดอกไม้นะครับ ดอกกุหลาบสวยมาก กดแน่นๆค่ะ อย่าให้มันตกนะ โอเค พอ พอ นั่นแหละ เอาผ้าไว้เหมือนเดิมก็ได้ ไปแข่งมาครับ วันนั้นได้ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนไปแข่งระดับเขตต่อ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จครับ
ใส่นู่นเลย ระวังเหยียบตัวอันนั้น ถ้ามีพระอยู่ตรงนั้นก็นั่นน่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย นั่นแหละ ใส่นั้นเลย ใส่เข้าไป อีกอันหนึ่งอยู่มุมหน่อยก็ได้ ขยับไป นั่นแหละ เอานอนหน่อย ให้มันนอนหน่อยก็ได้ เอียงๆหน่อย วันนี้ฝึกชุมชนของเรานะครับ โอ้โห ดูคน โอ้โห ไหว้พระ ท่าไหว้พระสวยมาก
พระไหว้พระ
แค่นี้ก่อน